เรียกว่าเป็นยุคที่วงการบันเทิงถึงช่วงขาลงจริงๆ เพราะแต่ละช่องต่างก็รัดเข็มขัดกันแน่น งานละครก็ลดลง ส่งผลกระทบให้เหล่าดารานักแสดง ต่างต้องหาช่องทางสร้างรายได้ให้ตัวเองเพื่อความอยู่รอดในยุคปัจจุบัน งานละครก็หดรายได้ก็หาย จนหลายคนต้องผันตัวไปทำอาชีพอื่น หรือผันตัวไปเป็นพ่อค้าแม่ค้า โดยถูกมองว่าตกอับแน่นอน เช่นเดียวกับนักแสดงมากฝีมือคนนี้ พิมพิมพ์พรรณ ที่สร้างผลงานไว้มากมาย เข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยในครั้งนั้นเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศ และเป็นการเบิกทางเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว โดยมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องคืนบาปพรหมพิราม ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากรางวัลสุพรรณหงส์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และปัจจุบันก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของเธออีกครั้ง คือการผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายน้ำ ทำให้งานนี้ถูกมองว่าเป็นช่วงขาลงจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเพราะไร้งานละครไร้งานในวงการ จนต้องออกมาขายของ จนถูกมองว่าลดศักดิ์ศรีตัวเอง
งานแสดงในวงการก็ลดลงสำหรับพี่พิมเนาะ งานผู้จัดก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนช่องผลิตละครน้อยลงมันก็มีมีสิทธิ์อยู่แล้วเวลาที่ละคร on air คนก็จะจำได้แต่ว่าเวลาที่ละครมันไม่มีอย่างเงี้ยคนก็จะลืมแต่ว่าของพี่พิมยังโชคดีที่งานมันมาเรื่อยๆยังไม่ยังไม่ขาดไปแล้วก็ถ่ายละครอยู่
ที่หนักที่สุดที่เราเจอในรอบเนี้ยคือมันยังไงสำหรับตัวพี่เอง
คืองานลดน้อยลงพี่พิมว่าลดลงเยอะอะ จากแบบปีหนึ่งเป็นสิบเรื่องเนาะนี่ก็เหลือแบบปีหนึ่งสองเรื่องอะไรเงี้ยน้อยลงเยอะมากถ้าพูดถึงเรื่องตัวเงินขายของมันยังไม่ถึงเงินยังไม่ได้มากเท่ากับนักแสดงอยู่แล้วแต่พูดถึงเรื่องความสุขมีพอๆกัน ทำงานอาชีพในวงการก็มีความสุขทุกวัน ทำงานขายของมันก็มีความสุขทุกวันเหมือนกันส่วนเหนื่อยไหมเหนื่อยถ้าบอกว่าเราต้องมาทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยขายของเราทำเองทุกทุกอย่างเลยมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็เหนื่อยด้วยความสุขไม่อายเลยค่ะภูมิใจมากกว่าพี่พิมรู้สึกภูมิใจใน ในการที่มา present สินค้าของเราอ่ะภูมิใจในสินค้าที่เราเอามา เวลาคนกินแล้วก็เขาอร่อยเขาชื่นชมแบบแบบมันมีความสุขมากๆเลยจนไม่เหนื่อยเลยไม่เลยค่ะไม่เคยท้อและอยากจะบอกกับทุกคนมากกว่าว่าอาชีพนี้มันเป็นอะไรที่ มันอยู่ได้นานเลี้ยงตัวเองได้ อาจจะไม่ได้แบบถ้าถ้าจับทางถูกก็รวยกันก็มีเยอะ แต่ถ้าทำแล้วมันเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากก็มาขายเถอะพูดถึงคนวิจารณ์เหรอคะ
ใช่
พี่พิมไม่เคยเจอสักเสียงหนึ่งเลยที่เขาวิจารณ์ว่าแบบนี้ดาราคนนี้ตกอับอะไรเงี้ยมันเป็นแค่คำถามมากกว่าในการขึ้นหัวข้อข่าว แต่ว่าสุดท้ายแล้วคอมเมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่ชื่นชมและให้กำลังใจ แล้วก็เราแค่อยากจะแบบบอกต่อว่าอาชีพอะไรก็ตามที่สุจริตทำเถอะค่ะ ไม่ต้องกังวลหรือว่ากลัวว่าคนจะมองยังไง แค่เราทำอาชีพสุจริตมันก็เป็นอะไรที่แบบดีแล้ว พี่พิมว่าพี่เป็นคนที่มั่นคงมากแล้ว พี่ไม่ต้องทำงานก็เกษียณแล้ว มันไม่มีหนี้
อ่า
อ่าถ้าเรามีหนี้เครียดแต่นี้ไม่มีหนี้เพียงแต่แค่เรา อยู่บ้านแล้วเราเราซึมเศร้าอ่ะพี่พิมว่าคนเรามันมีขึ้นมีลงเนาะอย่าไปยึดติดเลย พี่พิมเป็นคนที่แบบเคยจนมาก่อน แล้วพอเราขึ้นขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งที่เราต้องตกลงไปอย่างเงี้ยพี่พิมไม่เคยกลัว มากสุดเราก็แค่ต้องสู้ให้มันขึ้นมาใหม่ ไม่มีใครจะตกไปได้ตลอด แล้วพี่พิมก็ผ่านอะไรมาแบบว่า หาเลี้ยงครอบครัวมาแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องแบบนี้จิ๊บจอยมากเลย ใช้ชีวิตต้องอย่าประมาทค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแคร์สายตาของคนอื่น เรามีน้อยเราใช้น้อย เรามีมากเราถึงใช้มากได้ แต่ไม่ใช่เรามีน้อยเราอยากได้อย่างอย่างคนอื่นเขามีอ่ะบางทีมันก็เป็นหนี้หรือว่าได้มาในทางที่มันสุดไม่สุจริต มันก็สุดท้ายมันจุดจบไม่ค่อยจะดี เพราะฉะนั้นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัว พี่เคยคุยกับคนที่เขาเขาอยู่ในวงการแล้วก็เขาน้อยใจกับตัวเอง ว่าทำไมเขาถึงไม่มีงาน ก็ปลอบใจเขาบอกว่าโอกาสบางคนมันไม่เท่ากันเนาะแต่วันหนึ่งที่เราว่างจากงานอันนึง ในเมื่อเราว่างเราก็หาอีกอันนึงเป็นโอกาสใหม่ เราอย่าหยุดที่จะรออะไรที่มันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ทุกคนเลยแหละ ไม่เฉพาะในวงการเนาะคนภายนอกที่เขาแบบล้มแล้วล้มอีกอ่ะมันล้มคือการเรียนรู้คือประสบการณ์ เราสะสมประสบการณ์แล้วแก้ไข พิมพ์ว่าเดี๋ยวมันไปได้ ฝากฟ็อกชาลาเลมอนด้วยนะคะ เป็นน้ำเลมอนแท้นะคะ มีทั้งเลมอนน้ำผึ้งชาน้ำผึ้งแล้วก็กาแฟเลมอน แล้วก็ยังมีชานมนานาชาติ ซึ่งเป็นชาห้าสัญชาติ ซึ่งเราใช้ใบชาแท้ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่น้ำตาลทราย รับรองว่าได้ประโยชน์แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ